รัฐบาลฝรั่งเศสพยายามโน้มน้าวให้คนไร้บ้านในกรุงปารีสออกจากเมืองก่อนจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ โดยสำนักข่าว เอ เอฟ พี เปิดเผยว่ารัฐบาลฝรั่งเศสเริ่มขอให้เจ้าหน้าที่รัฐทั่วประเทศสร้างที่พักชั่วคราวในภูมิภาคเพื่อรองรับกลุ่มคนไร้บ้านที่หลั่งไหลออกจากกรุงปารีสซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้อพยพ โดยนายโอลิเวีย ไครรัฐมนตรีว่าการการเคหะฝรั่งเศสเปิดเผยว่าการเปลี่ยนแปลงข้างต้นเป็นความจำเป็น เนื่องจากคาดว่าจะเกิดวิกฤตที่อยู่อาศัยในกรุงปารีสในระหว่างช่วงการแข่งขันรักบี้เวิลด์คัพในเดือนกันยายนนี้ และการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมปีหน้า โดยรัฐบาลประมาณการว่าความจุของโรงแรมที่มีไว้รองรับคนไร้บ้านจะลดลงประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน แห่ง สำหรับฝรั่งเศสมีประสบปัญหาคนไร้บ้านเพิ่มจำนวนมากขึ้น จนปัจจุบันมีมากกว่า หนึ่งหมื่น ราย ซึ่งเป็นทั้งชาวฝรั่งเศสเองและผู้อพยพ โดยส่วนใหญ่ประสบปัญหาทางการเงินจากค่าครองชีพในกรุงปารีสซึ่งถือว่าสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก